รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภูมิ มูลศิลป์ นายกสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน นายธนกรเกษมสิน ประธานจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล และอาจารย์โชติวิทย์ ธรรมสุจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต มศว ปทุมวัน จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลสาธิตปทุมวันครั้งที่ สิบแปด คอนเน็กชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนสาธิต มศว ปทุมวัน โดยการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ที่ Blu-O Rhythm and Bowl ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน เพื่อกระชับความสัมพันธ์และความมีน้ำใจนักกีฬาในหมู่คณะชาวสาธิตปทุมวัน ทั้งอาจารย์ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน รวมถึงผู้สนับสนุนทุกท่าน และยังเป็นการระดมทุนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ทั้งของสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน และกิจกรรมของโรงเรียน นอกจากนี้ยังนำรายได้ส่วนหนึ่งขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับ เราจัดกันมาต่อเนื่อง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าคณาจารย์รวมถึงครูอาวุโสของพวกเราด้วย แล้วก็ผู้ปกครองให้มาสนุกร่วมกัน เป็นการสร้างน้ำใจนักกีฬา แล้วก็สนุกไปด้วยกันพร้อมกับสุขภาพที่ดี โดยรายได้ส่วนหนึ่งนั้นจะทำทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าด้วยนะครับ
นะครับไฮไลท์ของงานเนี่ยเราจะจัดที่โบว์ลิ่งนะครับที่ Blu-O นะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าในทีมที่ชนะเลิศนะครับโดยการแข่งขันเนี่ยก็จะเริ่มในช่วงตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ มีทั้งหมดสามรอบครับ การเตรียมงานของเรานะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีในการช่วยจัดการนะครับ การประชุมของเราเนี่ยเป็นการประชุมออนไลน์ตลอดเลยแล้วก็ได้ผลสำเร็จออกมาอย่างดีเยี่ยมนะครับทีมงานทั้งสปอนเซอร์แล้วก็ทีมงานของ การจัดการทั้งหลายทั้งปวงไม่มีอุปสรรคแล้วก็บรรลุถึงเป้าหมายเป็นอย่างดีครับ
ส่วนส่วนในนามโรงเรียนนะครับก็โรงเรียนก็มีเขาเรียกว่ามีหน้าที่ส่งเสริมให้ศิษย์เก่าได้จัดกิจกรรมต่างๆนะเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่ากับโรงเรียนนะครับอันนี้คือสิ่งที่โรงเรียน support อยู่นะครับแล้วก็ โรงเรียนจะต้องดูแลในเรื่องของ การเรียนของลูกศิษย์เก่าแล้วแล้วก็ ในเรื่องต่างๆอีกหลายหลายเรื่องด้วยกันนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้เป็นกิจกรรมอันหนึ่งนะครับที่ศิษย์เก่าเนี่ยมอบให้กับโรงเรียนนะครับเป็นเรื่องเขาเรียกเป็นวัฒนธรรมองค์กรนะครับแล้วก็ไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่โบว์ลิ่งอย่างเดียวมันมีกิจกรรมอีกหลายหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับส่วนรายได้ต่างๆที่ศิษย์เก่าหาเนี่ยก็จะมา support ในเรื่องของพัฒนาครูพัฒนาโรงเรียนแล้วก็พัฒนาเด็กปัจจุบันเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่ทำมาอย่างต่อเนื่องครับ ในการติดตามในเรื่องของกิจกรรมต่างๆของศิษย์เก่าก็จะมีช่องทางอยู่หลายช่องทางด้วยกันนะครับโดยเฉพาะช่องทางของเว็บไซต์ของศิษย์เก่าที่ที่ทางศิษย์เก่าได้ทำขึ้นมาแม้กระทั่งของโรงเรียนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมร่วมกันนะครับกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะแชร์ระหว่างสองทางก็คือศิษย์เก่าแล้วก็ที่โรงเรียนอันนี้คือช่องทางเพราะฉะนั้นถ้า ผู้ปกครองหรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของกิจกรรมก็เข้ามาดูได้นะครับนี่คือสิ่งที่ที่ทางเรา พี อาร์ ออกไป